สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sicker reeper นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map My Prison กันนะครับ ซึ่ง map นี้ก็ง่ายๆเลยจับโจรเข้าคุกแล้วก็อัปเกรดคุกของเรานะครับ ซึ่งคุกของเราเริ่มต้นก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกของเรานะครับ เราจะเป็นจะต้องขึ้นรถแล้วหลังจากนั้นก็ขับรถไปเลยครับ ให้เราขับรถมาที่เมืองแบบนี้นะครับ จะทางไหนก็ได้เลย หลังจากนั้นเราก็ให้ไปหาโจรในเมืองนะครับ หลังจากนั้นก็กดจับกลุ่มไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการ ไป ใส่ในรถนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่ง กลับไปที่ คุกของเรากันนะครับ เน่พอมาถึงรถแล้วนะครับ ให้เรากด เอาโจรออกมาจากรถนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ไปที่คุกแล้วก็ปล่อยออกมาให้อยู่ในคุกเลยนะครับ ซึ่งคุกเริ่มต้นนั้นมีเพียงแค่สามเตียงนอน เราบรรจุคนได้เพียงแค่สามเตียงนอนนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอไป เอาคนในคุกมาเพิ่มก่อนนะครับ และตอนนี้เราก็จับโจรได้ครบสามคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องรอตังค์จากโจรนะครับ โจรจะให้โจรในคุกจะให้ตังค์เรากันคนละสิบเหรียญนะครับ ซึ่งผมจะขยายคุกโดยการ ปรับแต่งคุกให้เปลี่ยนจากเตียงหนึ่งชั้นเป็นเตียงสองชั้นนะครับ เดี๋ยวขอปรับแต่งก่อนนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างสร้างคุกให้เป็นเตียงสองชั้นทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนอื่นขอเก็บขยะที่พวกโจรทำทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปจับโจรมาเพิ่มอีกสามคนนะครับ ไปเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็มีโจรที่เก็บไว้ในคุกถึงหกคนแล้วนะครับ ผมก็จะมา อัปเกรดตัวของ ตัวของอ่างอาบน้ำให้มีที่มากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอัปเกรดก่อนเลย ผมก็ได้สร้างตัวของฝักบัวเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอ สร้างก่อน ต้องมีเชฟเพิ่มและนักโทษ ต้องการเชฟ จ้างเข้ามานะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะต้องการ โอเคเรียบร้อย ซึ่งต่อมาผมว่า ตอนนี้ผมเริ่มจะมีตังค์น้อยแล้วนะครับ ผมจะลอง เอ เอฟ เค ฟาร์มตังไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมมีแผนที่ผมคิดว่าผมจะลดตรงนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของ ห้องนักโทษนะครับ ก่อนอื่นผมจะจำเป็นจะต้องลบตรงส่วนนี้ก่อน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างคุกนักโทษเพิ่มอีกหนึ่งคุกแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ ไปเอาตัวของนักโทษมาอีกสองคนนะครับ ไปกันเลย แล้วตอนนี้ผมก็ได้จับนักโทษเพิ่มมาอีกสองคนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเคสก่อนนะครับ ว่าต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่า โอเคครับ ต่อไปผมก็จะไปเพิ่มตัวของ ตัวของ ไม่สิ ผมจะไปอัปเกรดตัวของโรงอาหาร และตัวของฝักบัว หรือไม่ก็เป็นห้องอาบน้ำด้วยนะครับ โอเคครับ ตัวของผมได้ทำการปรับแต่งตัวของโรงอาหารและ และตรงนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต่อ ซึ่งผมได้ทำการปรับปรุงให้มีฝักบัวที่เยอะขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องมาปรับแต่งในอนาคตอีก ส่วนโรงอาหารไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรมากครับ เพิ่มเพียงแค่แผงกระจก และประตูเองครับ ซึ่งผมคิดว่าผมควรจะขยายตัวของสถานีคุกของผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำเป็นตัวของชั้นที่สองของคุกนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็อัดมามากกว่ายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอสวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ